วันนั้นท่านลองคิดดูครับท่านยิงขึ้นไปกี่พันกี่หมื่นนัดมีการตรวจพบหัวกระสุนเยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณวัดสุทัศน์ดีโอสยามโรงเรียนสวนกุหลาบ สวนรมณีนาถเหล่านี้ล้วนแล้วครับแต่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าหัวกระสุนนั้นมันมีอันตรายครับและถ้าท่านจะจำได้ครับท่านนายกครับ ท่านประธานที่เคารพครับวันนั้นนักข่าวสถานี ทีวีช่องหนึ่ง ได้แสดงให้เห็นถึงอำนาจการทำลายของกระสุนที่ถูกยิงขึ้นฟ้าแล้วตกลงบริเวณหน้าศาลากลางของกรุงเทพมหานคร นั่นแหละครับคือสิ่งที่ท่านจะต้องพิจารณาในข้อนี้เพราะฉะนั้นครับเราจึงได้ยินมาโดยตลอดว่ามีผู้บาดเจ็บ และก็ผู้เสียชีวิต จากกระสุนปริศนาครับที่หล่นลงมาจากฟ้าจำนวนหนึ่ง ที่หาที่มาของคนยิงไม่ได้ คนเหล่านี้ครับที่เสียชีวิตจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าอยู่นอกบริเวณชุมนุมก็มีครับ และก็มีคนที่บาดเจ็บจากผู้ที่อยู่รอบๆบริเวณการชุมนุม ผลการชันสูตรหรือรอยบาดแผลของผู้บาดเจ็บครับก็ยืนยันว่าเป็นผลมาจากกระสุนปืน ที่อาจมีอำนาจการทะลุทะลวงต่างจากผู้ชุมนุมที่ถูกสังหารในที่ชุมนุมครับ แต่กระสุนปริศนาเหล่านี้ก็มีอำนาจทำลายล้างที่อาจทำให้ ผู้ที่โดนเข้าไปนั้นบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตได้เช่นกันครับแล้วก็จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏครับ ก็มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตที่ผลการตรวจบาดแผลและผลการชันสูตรเนี่ย เชื่อว่า โดนกระสุนตกใส่เป็นจำนวนมากครับและนี่ก็คือการสั่งการ ที่ท่าน จะรู้หรือไม่รู้ผมไม่ทราบครับแต่มันนำไปสู่การฆาตกรรมครับที่รัฐบาลไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้เลยครับ ท่านประธานที่เคารพครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้ กราบเรียนนายกกราบเรียนนายอภิสิทธิ์นายสุเทพครับว่าท่านรู้หรือไม่ว่ามันมีการปฏิบัติที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ชาวไทยทุกคนเขาอภัยให้ท่านไม่ได้ เป็นเรื่องของการละเมิดความปลอดภัยด้านการบินครับ เป็นอีกกรณีหนึ่งที่ต้องกล่าวถึง ในเอกสารที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบินของประเทศไทยได้ระบุเขตห้ามบินในประเทศไทยไว้อย่างชัดเจนครับ การกำหนดเขตห้ามบินในประเทศไทยเหตุผลชัดเจนครับเพื่อความปลอดภัย และหนึ่งในเขตห้ามบินที่นักบินทุกคนเขาจำใส่กระบาลครับของผมผมนี่ก็จำไว้แม่นยำมาก และจะไม่มีวันละเมิด เด็ดขาดคือเขตห้ามบิน ในบริเวณเขตพระราชฐานที่เป็นที่ประทับของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ครับ ก็คือบริเวณที่เป็นที่ตั้งของพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน ที่นักบินทุกคนจะไม่มีวันบินล่วงล้ำเข้าไปในระยะทางหนึ่งไมล์ทะเลจากพระตำหนัก และจะต้องไม่บินลงมาต่ำกว่าความสูง หกพัน ฟุต ทั้งนี้เพราะพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้ถูกกำหนดให้เป็นเขตห้ามบินครับ ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย และเพื่อไม่ให้เสียงของอากาศยานนั้นส่งเสียงรบกวนอันเป็นการกระทำที่อาจจะทำให้เกิดความระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทได้ วันนี้สำนักพระราชวัง กำลังขอให้เพิ่มเพดานบินขึ้นไปจากพื้นจนถึง unlimit หรือไม่สามารถที่จะบินเข้ามาแม้ความสูงจะสูงกว่า หกพัน ฟิตครับ แต่การปฏิบัติการสลายการชุมนุมในครั้งนี้ครับนายอภิสิทธิ์ ได้บังอาจสั่งการให้อากาศยานเข้ามาทำการบินในเขตห้ามบิน และใกล้เขตห้ามบิน ด้วยความสูงต่ำหลายครั้งครับ โดยไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยด้านการบิน ที่อาจจะนำไปสู่อุบัติเหตุที่คาดไม่ถึง ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจครับว่าการบินของอากาศยานดังกล่าวนั้น มีความไม่ปลอดภัย แต่ที่เลวร้ายไปกว่านั้นครับก็คือการอนุญาตให้ทหารยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขวัญผู้ชุมนุมครับ ท่านประธานที่เคารพครับนอกจากอันตรายของกระสุนเนี่ยที่มันตกลงมาโดนใครก็แล้วแต่ทำให้บาดเจ็บและล้มตายได้เนี่ยกระสุนที่ถูกยิงขึ้นฟ้าหลายพันหลายหมื่นนัดในวันนั้นเนี่ยนะครับ เป็นการยิงที่ไม่สามารถควบคุมวิถีกระสุนได้ และแน่นอนที่สุดครับมันเสี่ยง ต่อการที่จะพลาดไปโดนอากาศยานครับที่กำลังปฏิบัติการอยู่ ทั้งในและก็นอกเขตห้ามบิน มีรายงานครับท่านประธานว่ามีอากาศยานโดนยิง ในระหว่างการปฏิบัติการที่รัฐบาล โทษว่า มีกลุ่มผู้ชุมนุมยิงเข้าใส่ แต่ถ้าพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่ท่านอนุญาตให้ยิงขึ้นนะครับเป็นหมื่นเป็นพันนัดเนี่ย มันก็น่าจะโดนมันก็น่าจะโดนกระสุนจากใครพี่น้องประชาชนตัดสินกันเอาเองครับ แต่ประเด็นของผมไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าใครยิงครับ เพราะว่าไม่ว่าใครจะยิงก็ตามครับ การที่ท่านละเมิดกฎการบิน โดยอนุญาตให้อากาศยานเข้ามาปฏิบัติการในเขตห้ามบินหรือใกล้เคียงกับเขตห้ามบินที่อยู่ในบริเวณที่เป็นที่ประทับของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ไม่ว่าจะเป็นพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน หรือโรงพยาบาลศิริราชแล้ว แล้วยังปล่อยให้อากาศยานมีความเสี่ยงจากการถูกยิงอันอาจนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุของอากาศยานนั้น ถือเป็นการประมาทละเลยเลินเล่อ ไม่รับผิดชอบต่อการถวายความปลอดภัยต่อพระองค์ท่านทั้งสองครับซึ่งความผิดนี้ ไม่มีชาวไทยคนไหนในแผ่นดินนี้ ยกโทษให้ท่านอย่างแน่นอนครับ รูปนี้ครับแสดงให้เห็นถึงเขตห้ามบิน เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในระหว่างการสลายการชุมนุม ก็จะสามารถ เห็นได้เลยนะครับว่ามันครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งไมล์ทะเลไปถึงไหนนะครับจากจุดที่เป็นพระตำหนักจิตรลดารโหฐานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องสุดท้ายครับที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้ ก็คือการสั่งการให้เข้าสลายการชุมนุมในเวลากลางคืนครับ เมื่อสักครู่นั้นผมหยุดไว้ที่หกโมงเย็น หลังจากนี้ผมจะต่อจากหกโมงเย็นครับว่า หลังจากที่นายอภิสิทธิ์และนายสุเทพได้ออกคำสั่งให้ทหารติดอาวุธเข้าสลายการชุมนุมในช่วงบ่าย ท่านย่อมเล็งเห็นแล้วครับว่า อาจจะทำให้เกิดผู้บาดเจ็บและก็มีผู้เสียชีวิตจากอาวุธได้ เพราะว่าท่านไม่ได้ปฏิบัติการสลายการชุมนุมตามหลักสากลแต่อย่างใด แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆอย่างที่ผมได้ชี้ให้ท่านเห็นแล้วเนี่ยนะครับมีทั้งผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมากที่เกิดขึ้น แต่แทนที่ท่านจะสั่งให้ยุติการปฏิบัติการครับ หลังจากที่ทหารไม่สามารถที่จะยึดพื้นที่ได้ในห้วงเวลาหกโมงเย็น เพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนนั้นเสี่ยงต่อการล้มตายมากขึ้น ท่านกลับสั่งให้ กำลังทหารปฏิบัติการสลายการชุมนุมต่อครับในเวลากลางคืน ผมต้องกราบเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ทหารทุกคน ย่อมรู้ดีว่าการสลายการชุมนุมที่เป็นมาตรฐานที่เป็นการปฏิบัติต่อพี่น้องร่วมชาติ ไม่มีเหตุผลในการที่จะเข้าไปทำร้ายพี่น้องประชาชนครับ ดังนั้นการสลายการชุมนุมที่เป็นพี่น้องร่วมชาติในเวลากลางคืน จึงไม่อยู่ในตำราเล่มไหนๆของการปฏิบัติครับ ดังนั้นการสลายการชุมนุม ในเวลากลางคืนนั้น จึงถือเป็นการปฏิบัติทางการทหารเท่านั้นครับ นั่นก็คือนายอภิสิทธิ์ นอกจากจะไม่ยุติการสลายการชุมนุมที่ก็ไม่ทำตามกฎแล้วเนี่ย ท่านยังสั่งให้ทหาร ไปปฏิบัติการทางทหารครับกับผู้ชุมนุมในเวลากลางคืน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าท่านจะเรียก การสลายการชุมนุมครั้งนี้ว่าอะไรครับจะใช้คำสวยหรูอย่างใดก็แล้วแต่ การขอคืนพื้นที่การกระชับวงล้อม แต่การประกอบกำลังเข้าสลายการชุมนุมพี่น้องร่วมชาติในเวลากลางคืนนั้นไม่ได้ต่างกันกับการที่ท่านใช้กำลังไปทำร้าย